คะไปดูที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันบ้างนะคะ หลังจากที่มีรายงานเรื่องการเร่งตรวจเชื้อเชิงรุก Active Case Finding ในกลุ่มผู้ที่มีสิทธิประกันสังคม อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมหลายต่อหลายแห่งนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ก็เกิดภาพของการร้องเรียนกันเกิดขึ้น บอกว่าการให้บริการในการตรวจอาจจะไม่ได้มาตรฐานนะคะ ล่าสุดค่ะ คุณสันติโฉมยงนักข่าวพลเมือง ลงพื้นที่ไปตรวจสอบมาตรฐานเรื่องนี้กันอีกรอบค่ะ
สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ออกตรวจสอบคุณภาพการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด-19 เชิงรุกในสถานประกอบการ หลังพบว่าสถานพยาบาลที่ออกให้บริการหลายแห่งไม่ปฏิบัติตามเกณฑ์มาตรฐานการตรวจเชิงรุก ทั้งนี้ได้สั่งการให้ปรับปรุงแก้ไขทันที และรวบรวมกรณีปัญหาที่พบ เข้าคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อในระดับจังหวัด เพื่อดำเนินการแก้ไขปรับปรุงต่อไป
เอกสารที่ยื่นสพอ4ไม่ตรงกับที่ไปลงพื้นที่ บุคลากรไม่ตรงกับเอกสารที่ยื่น มีใบประกอบโรคศิลป์ไหมเราก็ขอเขาตรงหน้างานการแต่งกายไม่ครบชุด แล้วก็เราไปแนะนำเขาให้เปลี่ยนถุงมือทุกเคส การเก็บตัวอย่างมีปัญหาว่าในกล่องโฟมเขาไม่มีไอแพคอยู่ในกล่องโฟมที่สวอปเสร็จแล้ว และการส่งตัวอย่างของเขาไม่ได้ส่งภายในเวลาที่กำหนด ทำให้ตัวอย่างจะเสีย
เพื่อตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณภานุแย้มศรีนะคะ ลงพื้นที่ไปกำกับดูแลเรื่องของการตรวจเชื้อโควิด -19 เชิงรุกในโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยตนเองนะคะ แล้วก็เน้นย้ำให้ควบคุมคุณภาพการให้บริการมันต้องมีมาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยทั้งเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการ แล้วก็ประชาชนที่ไปรับบริการในพื้นที่ด้วยนะคะ